สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ดอนนะคะวันนี้พี่ดอนจะมาแชร์ผลิตภัณฑ์
ครับผม
ตัวไหนดีคะ
เกี่ยวกับตัวเฟล็กครับผม
อ๋อตัวเฟรกนะคะ
อันนี้ เป็นเป็นอุบัติเหตุส่วนตัว
ค่ะ
ก็คือเมื่อต้นเดือนแปด
ค่ะ
นะครับที่ต้องพาลูกชายพากลับไปเรียนต่อ
ค่ะ
ก็คือต้องไปเคลียร์เรื่องหอเรื่องอะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็พอดีแม่เขาก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ที่จะให้ไปขับด้วยเขาก็ยังขับไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ ครับมันก็คือช่วงตรงที่ว่าโอเค แล้วก็พอดีว่ากำลังทดกำลัง test กันอยู่ก็น้ำมันมันก็หมด ผมก็เลยอาสาว่าผมจะขับเนี่ยคือปั๊มน้ำมันมันก็
อยู่ใกล้ๆอืม
ในอยู่ใกล้ๆวิทยาเขตไม่ไกลมาก ปรากฏว่าเรา เราเบิ้ลแรงเกินไป แล้วมันตกข้างทาง
โอ้
แล้วก็เลยโดน โดนเหวี่ยง โดนเหวี่ยงกระแทกกับกับพื้นกับพื้นอ่าพื้นขอบข้างทาง
อ๋อ ค่ะ
ไม่ไม่ได้เป็นพื้นซีเมนต์แต่เป็นพื้นดิน
ค่ะ พื้นดิน
ครับผม คือใจอะเราสั่งว่ากำลังจะลุก เฮ้ยแต่ทำไมมันไม่ขยับ
โอ
มันลุกไม่ได้
้ อันนี้คือตัวพี่ดอนเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วอีกสักพักหนึ่งไม่ไม่กี่วินาทีอ่ะมันก็เริ่มชาเหมือนที่เหมือนที่คุณโจบอกคือมันเหมือนมันแป๊บแป๊บ
ไปที่หลัง
ที่หลังลงแขนอย่างเงี้ยสองข้าง
อืมตกใจ
แต่ว่าสักพักหนึ่งเออก็เริ่มได้ละแต่มันจะรู้สึกมันอีกรู้สึกหนึ่งคือหลังจากแป๊บคือมันเริ่มชาชา ใช่ไหมครับก็เริ่มลุกขึ้นมาคือต้องพยายามประคับประคองมอเตอร์ไซค์กลับมาแล้วก็ ก็แล้วก็พาตัวเองต้องขับเข้าอำเภอเมืองไปที่โรงพยาบาลไปทำแผลไปอะไร
อืม อืมไปทำแผล
ก็เลยให้เขาเช็ค เช็คตรงคอ
อ๋อค่ะ
เอ็กซเรย์พอดีว่ามีหมอกระดูกอยู่
อืมโชคดีเลย
ก็เลยให้เช็คตรงคอเขาบอกว่าโอเคปกติ ปกติดีแต่ว่าพอกลับไปถึงโรงแรมเนี่ย
อ่า
พอนอนไปปุ๊บทุกอย่างมันตึงมันแบบมันชามันแบบมันลุกไม่ขึ้น
อืม
อย่างเงี้ยครับแต่ก็พอนอนผ่านไปวันหนึ่งก่อนจะกลับเนี่ยก็เออโอเคดีขึ้นดีขึ้นพอที่จะแบบขับรถกลับกรุงเทพได้
อืม
หลังจากนั้นก็พักฟื้นอะไรพวกเนี้ยสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่ามันยังไม่เหมือนเดิม
อืมคือช่วงนั้นเลยนึกถึงเฟรกขึ้นมาเลย
ได้ดึงถึงเฟล็กก็เลยซื้อ
เพราะว่าอาการน่าจะ
ซื้อเฟล็กไปทาน
ค่ะ
วันละซอง
วันละซองค่ะ
วันละซองนะครับแต่ตอนเนี้ย
ทานต่อเนื่องอยู่ประมาณ
ตอนเนี้ยยังเหลือเหลืออยู่สิบซอง
ก็คือทานไปยี่สิบซอง
อ่าทำไปประมาณยี่สิบซอง
ประมาณยี่สิบซอง
ครับผม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ปกติก็คือ ทำได้ปกติ
โอ
ไม่มีปัญหาไม่เจ็บ้ไม่ปวดไม่อะไร
แล้วอาการปวดอาการตึงอาการชา
หายหายไปเลย
ก็หายไปเลยเพราะว่าเราเอ็กซเรย์ทางหมอแล้วมันไม่มีเนาะแต่ว่าอาการที่
หายไป ใช่ครับ แต่อาการที่มันยังอยู่กับเราอ่ะเรารู้สึกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
หมอบอกไม่เป็นไรแต่ทำไมมัน
มันยังไม่เหมือนเดิม
มันขยับไม่ได้
อันนี้ก็คือมีสารอาหารเข้าไปช่วยนิดนึง
ก็เลยว่า มีสารอาหารเข้าไปช่วยตอนนี้คือปกติเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะผมว่า
ปกติ คือการเยียวยาของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้เนาะมันอาจจะมาเกิดเอฟเฟกต์ทีหลังแต่ว่าการที่มีสารอาหารดีๆเข้าไปช่วยแบบนี้มันทำให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเร็วขึ้นเริ่มรู้สึกได้อยู่ประมาณช่วงกี่วันแรก
ฮะ ใช่ใช่ ฮะ ยืด ก็ผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่ง
ที่
อาทิตย์หนึ่งกว่าๆอะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น
อ่าประมาณเจ็ดถึงสิบวันก็เริ่มรู้สึกว่า
ครับเจ็ด อ่า
อาการที่เป็นมันค่อยๆดีขึ้น
อ่ามันหายไปไม่ตึง
โอ้อันนี้คือถือว่าเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าอยู่กับเจลนะคะแล้วพอเรามีเขาเรียกว่าพอพอเรามีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับตัวเองเราก็นึกถึง
อยู่กับเจล ครับผม ได้ครับเราก็นึกถึง
นึกถึงตัวผลิตภัณฑ์นะคะนะขอบคุณพี่ดอนมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ